รวมเราเหตุผลของการเป็นไรเดอร์ทั้ง สิบสาม คนหากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นแรงใจให้ผมทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาเรื่อยๆด้วยนะครับผม เรามาเริ่มที่มาสค์ไรเดอร์ริวคินะครับผมพระเอกของเรานั่นเอง โดยคิโดชินจิเนี่ยไม่ได้มีความต้องการเนี่ยที่จะเป็นไรเดอร์แต่แรก เขาเนี่ยบังเอิญนะครับผมไปเจอตลับการ์ดในที่ที่เขาไปทำข่าวที่ห้องแห่งหนึ่ง ซึ่งนั่นแหละก็เป็นจุดเริ่มต้นนะครับผมความบังเอิญทำให้ชินจิเนี่ยกลายมาเป็นไรเดอร์ และจากนั้นก็พบกับดาร์คเรดเดอร์เนี่ยผมจนทำสัญญากัน และในที่สุดก็กลายเป็นคาเมนไรเดอร์ริวคิ ซึ่งบอกเลยว่าริวคิเนี่ยเป็นไรเดอร์ที่พิเศษกว่าคนอื่นๆนะครับผม เขาเนี่ยไม่ได้มีเป้าหมายแน่ชัดนะฮะ ซึ่งเราจะได้เห็นนะครับว่าพอเวลาผ่านไปเยอะๆเนี่ยในช่วงตอนหลังๆเนี่ยริวคิก็จะมีเป้าหมายที่เปลี่ยนไป เพราะแน่นอนล่ะว่าเขาไม่ได้มีเป้าหมายชัดเจนที่แต่แรกนะครับ เรามาดูเป้าหมายแรกก่อน เป้าหมายแรกเนี่ยในตอนที่ชินจินะครับผมได้รู้จักกับอากิยาม่าเรน ในตอนนั้นเรนได้บอกกับชินจิว่าไรเดอร์เนี่ยมีทั้งหมด สิบสาม คน และทั้ง สิบสาม คนเนี่ยต้องต่อสู้ให้ตายกันไปข้างหนึ่งจนเหลือไรเดอร์แค่ตัวเดียวนะครับ ซึ่งชินจินั้นก็ไม่เห็นด้วยอย่างแรง เพราะเขาเชื่อว่าไรเดอร์เนี่ยต้องร่วมมือกันนะผมเพื่อกำจัดมิลเลอร์มอนสเตอร์อย่างเดียวไรเดอร์เนี่ยไม่ควรต่อสู้กันเองนะฮะ เป้าหมายแรกของชินจิจึงถือกำเนิดขึ้นนะครับผมก็คือการหยุดการต่อสู้ของไรเดอร์นั่นเอง เขาเนี่ยพยายามห้ามไรเดอร์ทุกตัวที่ต่อสู้กันนะครับ แต่สุดท้ายแล้วก็เหมือนจะห้ามไม่ได้เท่าไหร่นะครับผมในที่สุดไรเดอร์ก็ต้องต่อสู้แล้วก็ต้องตายกันไปข้างนึงอยู่ดี และพอเวลาผ่านไปสักพักเนี่ยชินจินะครับผมก็เริ่มเบื่อแล้ว เพราะเขาไม่อยากที่จะหยุดการต่อสู้แล้วนะครับผมเพราะสิ่งที่เขาทำไปเนี่ยเหมือนมันจะไม่มีค่าอะไรเลยนะฮะ ในตอนนั้นชินจิจึงเปลี่ยนความคิดนะครับผมเขาจึงหันกลับมาต่อสู้ แล้วก็มีช่วงหนึ่งที่เขาได้การ์ดเซอร์ไวมานะครับ แล้วเขาก็ได้ต่อสู้กับไนท์เซอร์ไวด้วย ตอนนั้นก็เรียกได้ว่าเป็นการต่อสู้ที่ค่อนข้างเอาจริงเอาจังเลยนะครับ ทั้งคู่เนี่ยบาดเจ็บสาหัสกันเลยทีเดียว นี่ก็เป็นอีกหนึ่งครั้งนะผมที่ชินจิเนี่ยเปลี่ยนเป้าหมาย และยังไม่ได้มีแค่สองเป้าหมายนะครับ ในตอนช่วงท้ายๆเนี่ยในตอนที่ชินจิรู้ความจริงว่าคาซากิยูอิเนี่ยจะหายไปตอนอายุ ยี่สิบ นะครับ ในตอนนั้นเป้าหมายใหม่ชินจิจึงถือกำเนิด นั่นก็คือการต่อสู้เพื่อช่วยคาซากิยูอินั่นเอง เพราะในตอนนั้นคาซากิชิโร่ได้มาบอกด้วยนะครับว่าถ้าเกิดอยากช่วยยูอิเนี่ยเขาก็ต้องต่อสู้ให้เหลือรอดเป็นคนสุดท้ายนะครับผมแล้วก็ขอพรให้ยูอิปลอดภัย แล้วก็ไม่หายไปนะฮะในตอนนั้นชินจิเนี่ยผมจึงมีความคิดที่ว่าอยากจะต่อสู้เพื่อยูอิเขาจึงได้ไปท้าไนท์เซอร์ไวสู้อีกรอบนะครับแต่สุดท้ายแล้วก็ยังไม่สามารถฆ่าไนท์เซอร์ไวได้อยู่ดี ซึ่งก็เรียกได้ว่าลึกๆแล้วนะครับผมชินจิก็ไม่อยากจะฆ่าใครแล้วก็อยากหยุดการต่อสู้อยู่ดีแหละ แต่ว่าด้วยประสบการณ์เนี่ยผมด้วยเรื่องราวที่เจอหลายๆอย่าง บางครั้งก็ทำให้เขาเนี่ยสั่นคลอนในความคิดนี้นะครับ แต่โดยสรุปแล้วนะครับเป้าหมายของชินจิในการเป็นไรเดอร์ก็คือการหยุดการต่อสู้ของไรเดอร์ด้วยกันนั่นแหละคาเมนไรเดอร์ไนท์หรืออากิยาม่าเรน โดยเหตุผลหลักๆนะครับผมในการมาเป็นไรเดอร์ของอากิยาม่าเรนเนี่ยคือการช่วยแฟนสาวของเขานะครับผมที่มีชื่อว่าโอกาวะเอริ โดยโอกาวะเอริเนี่ยป่วยนะครับแล้วก็นอนอยู่ที่โรงพยาบาล ซึ่งร่างกายเนี่ยไม่แข็งแรงอย่างมาก เรียกได้ว่ากลายเป็นเจ้าหญิงนิทรามานานสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ก็เหตุผลของเรนก็มีแค่นี้เลยนะครับผมอยากจะช่วยแฟนสาวนั่นแหละ และเรามาดูสาเหตุของแฟนสาวกันนะครับที่แฟนสาวของเรนกลายเป็นเจ้าหญิงนิทราเนี่ย ก็คือมีอยู่ตอนหนึ่งนะครับผมในตอนที่คาซากิชิโร่กำลังทดลองเกี่ยวกับโลกของ Mirror World นะครับในตอนนั้นนะครับคนที่อาสามาเป็นหนูทดลองเนี่ยก็คือโอกาวะเอริคนนี้นั่นเองนะครับและจากนั้นพอคาซากิชิโร่เริ่มทำการทดลองเนี่ยก็ได้มี Mirror Monster ตัวหนึ่งนะครับผมที่ชื่อดาร์ควิงก็คือสัตว์ของไนท์ในปัจจุบันเนี่ยแหละนะครับผมมันโผล่มาในตอนนั้นพอดี แล้วมันก็ทำให้ร่างกายของโอกาวะเอริล้มป่วยนะครับเลนจึงจับไอ้เจ้าดาร์ควิงเนี่ยครับผมมาทำสัญญาแล้วก็กลายเป็นไรเดอร์แล้วก็ต่อสู้เพื่อโอกาวะเอริเลย ซึ่งตอนแรกนะครับเลนนะครับผมเขาไม่ลังเลนะที่จะฆ่าไรเดอร์ตัวอื่น ในครั้งแรกที่เขาเห็นริวคิปรากฏตัวเนี่ยแต่ตอนนั้นเขากะจะฆ่าริวคิแล้วนะฮะแต่ด้วยความที่คาซากิยูอิเนี่ยผมมาเป็นคนขอไว้ เขาจึงไม่ทำแบบนั้นนะครับแต่ถึงแม้เขาจะไม่ฆ่าริวคิเนี่ยแต่เป็นไรเดอร์ตัวอื่นเขาก็ไม่ลังเลนะครับในตอนที่เขาต่อสู้กับคาเมนไรเดอร์ซิเซอร์เนี่ยเลนนะครับผมก็มีใจที่อยากจะฆ่าซิเซอร์จริงๆ เขาก็ได้ใช้ Final Ven นะครับผมอัดใส่ซิเซอร์กันเลยทีเดียว แต่ว่าซิเซอร์ก็ได้ตอบโต้ด้วย Final Ven ของเขานะครับ แต่ปรากฏว่าเป็นซิเซอร์นี่แหละที่สู้ไม่ได้ และไอซิเซอร์ก็โดนสัตว์ของตัวเองฆ่าตายไปนะฮะ และหลังจากนั้นนะครับเลนก็ยังได้ต่อสู้กับมาสค์ไรเดอร์ตัวอื่น แต่พอไปไปมาๆเนี่ยหลังจากที่เขาได้รู้จักกับชินจิ ชินจินะครับผมกลับทำให้ความคิดของเลนเปลี่ยนไป เลนเนี่ยกลับไม่กล้าฆ่าใครง่ายๆแล้วนะครับ ในตอนที่เขาสู้กับคาเมนไรเดอร์ไกเนี่ยเขาสามารถจะปลิดชีพคาเมนไรเดอร์ไกได้แล้วนะฮะ แต่ตอนนั้นเขาก็เกิดการลังเลนะครับ จึงโดนไกเล่นงานกลับมานะครับผม ก็สรุปนะครับผมเป้าหมายของการต่อสู้ของคาเมนไรเดอร์ไนท์เนี่ยก็คือการช่วยแฟนสาวนะครับที่มีชื่อว่าโอกาวะเอริ ในตอนสุดท้ายเขาก็ทำตามเป้าหมายเขาได้สำเร็จนะครับผมสามารถช่วยเอริได้ และนอกจากนี้นะครับเขายังช่วยคนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดของ Mirror World นะครับผมให้ฟื้นขึ้นมาทุกคนด้วย ก็ถือเป็นคาเมนไรเดอร์ที่น่าจะเป็นพระเอกนะครับผมแต่กลับเป็นพระรองที่เด่นกว่าพระเอกซะงั้นคาเมนไรเดอร์ซิเซอร์หรือซูโดมาซาชิ โดยจุดเริ่มต้นของการเป็นคาเมนไรเดอร์ของซูโดมาซาชินะครับ โดยมาซาชิเนี่ยเป็นตำรวจนะครับที่เน้นการทุจริตคอร์รัปชันชอบรับเงินใต้โต๊ะแล้วก็ชอบติดสินบน โดยเขานะครับผมมีผู้สมรู้ร่วมคิดก็คือเพื่อนสนิทของเขานะครับที่มีชื่อว่าโทโมยุกิคากะ แต่พอมาวันหนึงเนี่ยไอ้คากะนะครับผมอยากจะได้ส่วนแบ่งที่มากขึ้น แต่มาซาชิเนี่ยไม่เห็นด้วย เพราะมาซาชิคิดว่าที่ทุจริตมาได้ขนาดนี้เนี่ยทั้งหมดเนี่ยเป็นเพราะตัวเขาเองนะครับเขาจึงมีปัญหากับคากะนะครับผม และในที่สุดนะฮะมาซาชิก็ได้ฆ่าคากะ จากนั้นก็ทำการฝังคากะนะครับไว้ในผนังของร้านตัวเอง ก็คือร้านของคากะนั่นแหละ และในระหว่างที่เขากำลังฝังคากะอยู่นั้นเนี่ยคาสกิชิโร่นะครับผมก็ได้โผล่มาหามาซาชิ พร้อมกับได้บอกมาซาชิว่าถ้าเกิดอยากกำจัดคนที่มาขัดขวางเป้าหมายเขาเนี่ยก็จงเป็นไรเดอร์ซะนะครับ และถ้าเกิดต่อสู้จนเหลือรอดเป็นคนสุดท้ายเนี่ยมาซาชิจะได้ทุกอย่างที่ตัวเองต้องการนะครับผม ซึ่งมาซาชิก็ไม่ลังเลนะผมตอบรับการเป็นไรเดอร์ของคาซากิชิโร่ จากนั้นนะครับผมพอเวลาเขาไม่พอใจใครเนี่ยเขาก็จะส่งสัตว์ของเขาเนี่ยที่มีชื่อว่าโวแคนเซอร์ไปลักพาตัวไอ้คนนั้นนะครับผมแล้วก็ให้โวแคนเซอร์เนี่ยกินเข้าไป ซึ่งการกินมนุษย์เนี่ยก็ทำให้สัตว์นะครับผมแข็งแกร่งขึ้นด้วย ก็เรียกได้ว่ายิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวเลยนะครับ ได้กำจัดคนที่มาขัดขวาง แล้วก็ได้ทำให้สัตว์ตัวเองเนี่ยแข็งแกร่งขึ้น ก็สรุปนะครับเหตุผลของมาซาชิที่มาเป็นไรเดอร์ก็คือกำจัดคนที่คอยขัดขวางเขานะครับ ใครที่มาขัดขวางการคอร์รัปชันของเขาเนี่ยเขาจะส่งสัตว์ไปกำจัดให้หมด นี่ก็คือเหตุผลนะครับผมของคาเมนไรเดอร์ซิเซอร์หรือว่าซูโดมาซาชินั่นเองคาเมนไรเดอร์โซดาหรือคิทาโอกะชุยจิ โดยเหตุผลของคิทาโอกะชุยจินะครับผมที่มาเป็นไรเดอร์ก็คือเขาเนี่ยอยากจะรักษาอาการป่วยของตัวเองนะครับ ซึ่งคิทาโอกะนะครับผมได้ป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย เป็นโรคที่รักษาไม่หายนะครับผมและถ้าทิ้งไว้นานๆเนี่ยอีกไม่นานนะครับคิทาโอกะก็ต้องตายอยู่ดีนะครับในตอนนั้นคาซากิชิโร่เนี่ยผมจึงได้ยื่นข้อเสนอให้นะฮะคือให้คิทาโอกะเนี่ยมาเป็นไรเดอร์นะครับและถ้าเกิดเหลือรอดเป็นคนสุดท้ายเนี่ยคิทาโอกะเนี่ยผมสามารถขอพรอะไรก็ได้ ซึ่งแน่นอนนะครับคิทาโอกะอยากจะมีชีวิตที่เป็นอมตะเขาจึงต่อสู้นะครับเพื่อต้องการให้ชีวิตของตัวเองเนี่ยเป็นอมตะไม่เจ็บไม่ป่วยแล้วก็ไม่ตายนะฮะนี่ก็เป็นเหตุผลที่คิทาโอกะมาเป็นไรเดอร์แต่ดูเหมือนคิทาโอกะนะครับผมเป็นไรเดอร์ที่ไม่ค่อยจะฆ่าใครเท่าไหร่นะครับผมคิดว่าฝีมือระดับคิทาโอกะเนี่ยจะฆ่าไรเดอร์ตัวอื่นก็ไม่ใช่เรื่องยากนะครับด้วยพลังมหาศาลของ Final Vein ของเขาเนี่ยสามารถปลิดชีพคาเมนไรเดอร์ได้อย่างสบายเลยนะฮะแต่ในหลายๆครั้งนะครับผม Final Vein ของเขาก็ไม่สามารถฆ่าไรเดอร์ตัวอื่นได้เต็มที่ก็ทำได้แค่บาดเจ็บสาหัสเฉยๆนะครับจึงไม่แปลกนะครับผมที่หลายครั้งเนี่ยคาซากิชิโร่เนี่ยผมต้องโผล่ไปหาคิทาโอกะเหมือนกับโผล่ไปย้ำนะครับว่าถ้าเกิดไม่ฆ่าใครเนี่ยและการต่อสู้มันยืดเยื้อเนี่ยคิทาโอกะเนี่ยอาจจะตายก่อนนะครับผมที่พรของเขาจะสำเร็จก็ได้แต่ดูเหมือนคิทาโอกะเนี่ยผมก็อยากจะฆ่าอาซากุระหรือว่าคาเมนไรเดอร์โอจาแต่ในตอนสุดท้ายเนี่ยผมก็ไม่ทันเวลานะครับเขานะครับผมกลับตายก่อนด้วยโรคมะเร็งของเขาแต่ตอนนั้นโกโร่จึงต้องไปสู้แทนนะครับผมแต่โกโร่ก็สู้โอจาไม่ได้อยู่ดีนี่ก็เป็นเหตุผลนะครับที่คิทาโอกะนะผมกลายมาเป็นคาเมนไรเดอร์โซดาคาเมนไรเดอร์ไลอาหรือมิยุกิเทสกะก็เหตุผลที่เทสกะมาเป็นไรเดอร์นะครับคือในตอนแรกเนี่ยเทสกะนะครับผมเขาได้มีเพื่อนอยู่คนนึงที่มีชื่อว่าไซโตยูอิจิโดยยูอิจิเนี่ยเป็นนักเปียโนชื่อดังนะครับแต่ต่อมาเนี่ยไซโตนะครับผมกลับสูญเสียความสามารถในการเล่นเปียโนไปเพราะเขาโดนคนร้ายนะครับผมหักมือนั่นเองซึ่งคนร้ายนะผมภายหลังได้เปิดเผยว่าเป็นอาซากุระทาเคชินะครับหรือว่าไอ้เจ้าคาเมนไรเดอร์โอจานั่นแหละและจากนั้นนะครับคาซากิชิโร่นะผมจึงปรากฏตัวต่อหน้ายูอิจิซึ่งคันซากิชิโร่นะครับผมก็ได้ยื่นข้อเสนอนะฮะที่จะฟื้นฟูมือของเขานะครับผมด้วยการเป็นไรเดอร์ถ้าเกิดยูอิจิเป็นไรเดอร์และสามารถเหลือรอดเป็นคนสุดท้ายเนี่ยเขาจะสามารถขอพรให้มือเขานะผมกลับมาเป็นปกติได้แต่ว่ายูอิจิเนี่ยกลับปฏิเสธนะครับและต่อมาไม่นานนะครับผมยูอิจิก็ถูกสัตว์ประหลาดที่มีชื่อว่ากูทันเดอร์นะครับผมกินเข้าไปและจากนั้นยูอิจิก็ได้ตายไปนะครับซึ่งพอยูอิจิตายไปเรียบร้อยเนี่ยเทสึกะซึ่งเป็นเพื่อนสนิทเนี่ยผมก็ได้มาเป็นมาสค์ไรเดอร์แทนและเทสึกะนะผมเข้าใจว่ายูจิเนี่ยไม่อยากต่อสู้แล้วก็ไม่อยากเป็นไรเดอร์เทสึกะนะครับจึงเป็นไรเดอร์เพื่อหยุดการต่อสู้ของไรเดอร์นั่นเองเพราะเขาคิดว่านี่คือความตั้งใจของยูจินะครับและจากนั้นเขาก็กลายเป็นคาเมนไรเดอร์ไลอาซึ่งสรุปแล้วนะครับผมเหตุผลของเทสึกะก็คือการสืบทอดเจตนารมณ์ของเพื่อนนะครับผมที่ไม่อยากจะต่อสู้เขาจึงเป็นไรเดอร์เพื่อหยุดการต่อสู้นะฮะนี่ก็คือเหตุผลของเทสึกะนะครับผมหรือว่าคาเมนไรเดอร์ไลอานั่นเองคาเมนไรเดอร์ไก่หรือชิบาอุระจุนโดยเหตุผลของการเป็นคาเมนไรเดอร์ของชิบาอุระจุนเนี่ยคือเขานะครับคิดว่าการต่อสู้ของ สิบสามไรเดอร์เนี่ยเป็นแค่เกมเกมหนึ่งนะฮะและเขาก็มีความใฝ่ฝันที่อยากจะชนะหรือว่าเคลียร์เกมเกมนี้ให้ได้นะครับเขาเนี่ยอยากจะยืนบนจุดสูงสุดเป็นผู้ชนะที่เหลือรอดคนสุดท้ายนะครับผมซึ่งอาจจะดูเป็นเกมที่ค่อนข้างแรงหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นเกมที่เอาชีวิตจริงกันเลยทีเดียวและนิสัยของชิบาระจุนเนี่ยเขาเนี่ยชอบยุยงให้ไรเดอร์มาต่อสู้กันนะครับยิ่งไรเดอร์มาต่อสู้กันเยอะๆนะผมยิ่งเป็นเกมที่ออกมาสนุกเลยชิบาระจุนเนี่ยผมจึงชอบวางแผนให้ไรเดอร์เนี่ยมาต่อสู้ที่เดียวกันเยอะๆซึ่งนี่ก็เป็นนิสัยของชิบาระจุนนะครับก็สรุปนะครับผมเหตุผลที่เขามาเป็นไรเดอร์เนี่ยคือเขาเนี่ยผมคิดว่าการต่อสู้ของ สิบสามไรเดอร์เป็นแค่เกมและเขาอยากจะเอาชนะและยืนอยู่บนจุดสูงสุดก็แค่นี้เองนะครับผมสำหรับเหตุผลที่มาเป็นไรเดอร์ของชิบาระจุน คาเมนไรเดอร์โอจาหรืออาซากุระทาเคชิก็เหตุผลที่อาซากุระมาเป็นไรเดอร์นะครับโดยต้องบอกก่อนนะครับผมว่าเขาเนี่ยไม่ได้อยากเป็นไรเดอร์ด้วยตัวเองนะฮะคนที่อยากให้เขาเป็นไรเดอร์เนี่ยเหมือนจะเป็นคาซึกิชิโร่มากกว่านะครับเพราะว่าในตอนนั้นเนี่ยคาซึกินะครับผมมีความกังวลว่าการต่อสู้ของไรเดอร์เนี่ยมันจะยืดเยื้อนะครับเหล่าไรเดอร์เนี่ยตายกันช้าเหลือเกินนะฮะเขาจึงคิดว่าถ้าเกิดเอาอาซากุระมาเป็นไรเดอร์เนี่ยจะเร่งช่วยให้การต่อสู้เนี่ยมันจบแล้วก็รู้ผลไวขึ้นนะครับเพราะว่านิสัยของอาซากุระเนี่ยเป็นพวกบ้าการต่อสู้อยู่แล้วคาซึกิชิโร่นะผมจึงโผล่มาในคุกแล้วก็ยื่นตลับการ์ดให้กับอาซากุระทาเคชิในคุกกันเลยทีเดียวซึ่งอาซากุระเนี่ยขอแค่ได้ออกไปจากคุกแล้วก็ได้ต่อสู้มันๆก็พอแล้วนะครับเขาเนี่ยไม่ได้ตั้งเป้าหมายหรืออะไรไว้เลยขอแค่ต่อสู้ไปในแต่ละครั้งให้มันๆก็พอแล้วซึ่งความคิดของคาซึกิชิโร่ก็ได้ผลนะฮะแค่อาซากุระแปลงร่างครั้งแรกเนี่ยเขาก็ได้ฆ่าคาเมนไรเดอร์ไกเลยนะครับก็เรียกได้ว่าทำให้การต่อสู้เนี่ยมันจบไวยิ่งขึ้นนี่ก็เป็นสาเหตุนะครับผมที่ทำให้อาซากุระเนี่ยกลายเป็นคาเมนไรเดอร์คาเมนไรเดอร์ไทเกอร์หรือว่าโทโจซาโตรุก็เหตุผลการมาเป็นไรเดอร์ของโทโจนะครับโดยโทโจซาโตรุนะครับผมเขาได้อยู่ในกลุ่มวิจัยนะครับผมเกี่ยวกับการปิดมิเรอร์เวิลด์ซึ่งนำทีมโดยอาจารย์คากาวะเนี่ยผู้เป็นอาจารย์ของเขาซึ่งบอกเลยว่าเป้าหมายของโทโจเนี่ยดูเหมือนจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับในตอนแรกที่เขาเป็นไรเดอร์แรกๆเนี่ยเขามีเป้าหมายนะครับผมที่จะปิดมิเรอร์เวิลด์ร่วมกับ Alternative และ Alternative Zero แต่พอไปไปมาๆเนี่ยเขาก็กลับกลายมีความเชื่อผิดๆนะครับผมและนอกจากนี้เขายังมีเป้าหมายในการเป็นผู้กล้าด้วยนะฮะซึ่งไอการอยากเป็นผู้กล้าของเขาเนี่ยก็ทำให้เขาเนี่ยผมมีความคิดที่บิดเบี้ยวไปโดยที่บอกว่าบิดเบี้ยวนะครับผมคือเขาเนี่ยได้ฆ่าเพื่อนร่วมอุดมการณ์ของเขานะครับที่แปลงร่างเป็น Alternative และเท่านั้นยังไม่พอนะผมต่อมาเขาก็ได้ฆ่าอาจารย์ของเขาด้วยที่ได้แปลงร่างเป็น Alternative Zero นะฮะโดยเขาบอกนะผมว่าการเป็นผู้กล้าเนี่ยจำเป็นต้องเสียสละบางอย่างนะครับและการฆ่าพรรคพวกนี้นะครับผมจะทำให้เขาเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นและเข้าใกล้การเป็นผู้กล้าได้มากขึ้นนะฮะนี่ก็เป็นตรรกะเบี้ยวๆนะครับผมของโทโจซาโตรุก็สรุปนะครับผมเหตุผลที่เขามาเป็นไรเดอร์เนี่ยก็คือการอยากเป็นผู้กล้านะครับและในตอนแรกเป้าหมายของการเป็นผู้กล้าของเขาก็คือการปิดมิเรอร์เวิลด์แต่พอไปมาเขาก็เปลี่ยนความคิดนะครับผมเขาเนี่ยไม่อยากปิดมิเรอร์เวิลด์แล้วนะฮะและเขาคิดว่าการสังหารเพื่อนร่วมอุดมการณ์เนี่ยจะทำให้เขาได้เป็นผู้กล้าได้มากขึ้นนี่ก็เป็นเหตุผลของโทโจซาโตรุหรือว่าคาเมนไรเดอร์ไทเกอร์นั่นเองนะครับคาเมนไรเดอร์เอ็มเพลเลอร์หรือมิซารุซาโนะก็เหตุผลที่มิซารุซาโนะมาเป็นไรเดอร์นะครับโดยจุดเริ่มต้นของมิซารุซาโนะเนี่ยคือเขาเนี่ยเกิดมาในครอบครัวที่มีความร่ำรวยมหาศาลเลยนะครับพ่อของเขาเนี่ยเป็นนักธุรกิจพันล้านแต่ว่าครอบครัวของเขาเนี่ยไม่อยากให้เขาเนี่ยครับผมหลงระเริงในอำนาจเงินทองมากเกินไปพ่อของซาโนะจึงได้ส่งซาโนะนะผมออกมาทำงานหาเลี้ยงชีพตัวเองซึ่งซาโนะนะครับก็เป็นคนไม่เลือกงานนะครับอะไรที่ได้เงินเนี่ยเขาทำหมดเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นยามหรือเป็นอะไรต่างๆและจากนั้นเขาก็ได้ตอบรับข้อเสนอของคาซากิชิโร่นะฮะโดยคาซากิได้มาบอกนะว่าถ้าเกิดเป็นไรเดอร์แล้วเหลือรอดจนคนสุดท้ายเนี่ยมิซารุซาโนะนะผมก็จะได้ตามที่ตัวเองต้องการแน่นอนซึ่งซาโนะนะครับก็ตอบรับข้อเสนอแล้วก็กลายมาเป็นคาเมนไรเดอร์เอ็มเพลเลอร์นะครับแต่ว่าพอเขามาเป็นไรเดอร์ได้สักพักเนี่ยในตอนนั้นนะครับพ่อของเขาได้ตายลงและมรดกของพ่อทั้งหมดนะผมก็เลยตกมาเป็นของซาโนะซึ่งซาโนะนะครับพอมีเงินทองมีอำนาจจำนวนหนึ่งเนี่ยเขาก็เบื่อที่จะเป็นไรเดอร์นะฮะในตอนนั้นเขาก็กะจะคืนตลับการ์ดนะครับผมให้กับคาซากิชิโร่แต่คาซากิชิโร่บอกนะครับผมว่าคืนไม่ได้ถ้าเป็นไรเดอร์แล้วเนี่ยก็ต้องต่อสู้จนเหลือรอดคนสุดท้ายนะครับถ้ายังไม่เหลือรอดเป็นคนสุดท้ายเนี่ยก็ไม่สามารถเลิกเป็นไรเดอร์ได้ ซึ่งในตอนนั้นซาโนะก็ไม่ยอมนะผมจะคืนตลับการ์ดให้ได้คาซึกิชิโร่จึงได้บอกนะผมว่าถ้าเกิดเขาไม่ต่อสู้เนี่ยเหล่ากิกาเซลที่ทำสัญญากับเขาเนี่ยก็จะโผล่มาเล่นงานตัวเขาเองนะครับจากนั้นซาโนะเนี่ยผมก็จึงเป็นคาเมนไรเดอร์ต่อไปนะฮะก็สรุปนะครับผมเหตุผลของมิซารุซาโนะที่มาเป็นไรเดอร์เนี่ยก็คืออยากได้เงินทองอำนาจแล้วก็ทุกอย่างนะครับผมซึ่งพอพ่อเขาตายเขาได้ทุกอย่างแล้วเขาก็กลับไม่อยากเป็นไรเดอร์แล้วซะงั้นก็ถือว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยแน่วแน่อะไรสักเท่าไหร่นะครับผมแค่อยากได้สิ่งที่ตัวเองต้องการเท่านั้นนะฮะไม่ได้อยากมาเป็นไรเดอร์ตั้งแต่แรกอยู่แล้วซึ่งผมคิดว่าถ้าเกิดเขามีอำนาจเงินทองตั้งแต่แรกเนี่ยเขาก็คงไม่มาเป็นไรเดอร์นะฮะก็นี่ก็เป็นเหตุผลของคาเมนไรเดอร์เอ็มเพลเลอร์หรือว่ามิซารุซาโนะนะครับ Alternative หรือว่า Alternative Zero เรามาดูจุดเริ่มต้นและเป้าหมายของ Alternative Zero กันนะครับจุดเริ่มต้นนะครับผมคืออาจารย์คากาวะเนี่ยได้ทำงานอยู่ที่แลบเดียวกันกับคาซึกิชิโร่นะครับแล้ววันหนึ่งเนี่ยอาจารย์คากาวะเนี่ยผมไปเห็นแฟ้มงานของคาซึกิชิโร่ซึ่งในแฟ้มงานนั้นเนี่ยผมเป็นงานที่วิจัยเกี่ยวกับ Mirror World อาจารย์คากาวะเนี่ยเห็นแค่ครั้งเดียวนะผมไอ้ข้อมูลพวกนี้ก็เข้าไปอยู่ในหัวเขาเรียบร้อยนะครับและจากนั้นนะครับผมพอคาซึกิชิโร่เปิด Mirror World ได้เนี่ยเขาก็มีความคิดนะครับผมที่อยากจะปิด Mirror World เพื่อที่ทำการขัดขวางคาซึกิชิโร่นะครับเพราะอาจารย์คากาวะคิดว่าการกระทำของคาซึกิชิโร่เนี่ยจะทำให้ผู้คนคนอื่นๆนะผมล้มตายเป็นจำนวนมากเขาจึงได้สร้างการ์ด Alternative ขึ้นมานะผมจากข้อมูลที่เขาจำได้ของแฟ้มคาซึกิชิโร่ก็สรุปนะครับผมเป้าหมายในการมาเป็นไรเดอร์นอกระบบของอาจารย์คากาวะเนี่ยก็คือการขัดขวางแผนการของคาซึกิชิโร่แล้วก็ปิดโลก Mirror World นะฮะก็เป็นเหตุผลง่ายๆเลยนะครับคาเมนไรเดอร์เวอร์เดหรืออิซุรุทากามิสวะโดยเหตุผลในการเป็นไรเดอร์ของเวอร์เดเนี่ยโดยถึงแม้ตัวทากามิสวะเนี่ยจะเป็นเจ้าของบริษัทใหญ่โตนะครับเรียกได้ว่าเป็นนักธุรกิจหรูนะครับผมที่มีเงินหลายพันล้านกันเลยทีเดียวแต่ว่าตัวเขานะผมกลับยังไม่พอใจกับสิ่งที่เขามีในตอนนี้นะฮะเขาจึงเข้าร่วม สิบสาม ไรเดอร์นะผมเพื่อทำให้อำนาจและก็ความยิ่งใหญ่ของเขาเนี่ยมีมากขึ้นไปกว่านี้อีกนะครับโดยเป้าหมายอันสูงสุดของเขานะผมคือการครองโลกและก็การมีอำนาจเหนือใครในโลกนี้เลยนะฮะก็ดูจะเป็นเป้าหมายที่ค่อนข้างใหญ่กันเลยทีเดียวนะครับนี่ก็เป็นจุดมุ่งหมายในการเป็นไรเดอร์ของคาเมนไรเดอร์เวอร์เดนะครับผมคาเมนไรเดอร์ฟาร์หรือคิริชิมะมิโฮโดยสาเหตุการเป็นไรเดอร์ของมิโฮเนี่ยโดยคิริชิมะมิโฮเนี่ยผมเขาได้มีพี่สาวอยู่คนหนึ่งนะครับแต่ว่าพี่สาวเขาเนี่ยถูกฆ่าตายนะฮะซึ่งไอคนที่ฆ่าตายนะครับผมก็คืออาซากุระทาเคชิหรือว่าคาเมนไรเดอร์โอจานั่นเองในตอนนั้นนะครับมิโฮเนี่ยผมจึงอยากจะล้างแค้นให้พี่สาวและนอกจากนี้ก็อยากทำให้พี่สาวเนี่ยกลับมามีชีวิตให้ได้อีกครั้งด้วยนะครับเขาจึงได้ตอบรับข้อเสนอของคาซากิชิโร่แล้วก็กลายมาเป็นคาเมนไรเดอร์ฟาร์มนะฮะแต่ว่าด้วยพลังของคิริชิมะมิโฮที่เป็นผู้หญิงเนี่ยดูเหมือนจะสู้โอจาไม่ได้นะครับแต่ว่าภายหลังเนี่ยได้รับการช่วยเหลือจากริวงะนะครับผมเขาจึงล้างแค้นให้พี่สาวนะครับผมในการฆ่าอาซากุระได้สำเร็จแต่ว่าในท้ายที่สุดแล้วนะผมร่างกายของมิโฮเนี่ยก็ทนการต่อสู้ไม่ไหวนะฮะและจากนั้นเขาก็ได้ตายไปนะครับก็เรียกได้ว่าสำเร็จแค่เป้าหมายเดียวนะผมคือการล้างแค้นอาซากุระนั่นแหละนี่ก็เป็นเหตุผลนะครับผมของการมาเป็นไรเดอร์ของมิโฮหรือว่าคาเมนไรเดอร์ฟาร์มนั่นเองคาเมนไรเดอร์ริวงะหรือว่าดาร์คชินจิก็เป้าหมายหลักของริวงะนะครับก็เป้าหมายหลักของริวงะเนี่ยผมก็ง่ายๆเลยนะครับคือการออกมาจาก Mirror World นะครับผมแล้วก็แทนที่กับชินจิตัวจริงเขาเนี่ยจำเป็นต้องรวมร่างกับชินจิตัวจริงนะครับเขาถึงจะมีตัวตนจริงขึ้นมานะครับผมเพราะแต่เดิมทีนะครับเขามีตัวตนอยู่แค่ใน Mirror World เท่านั้นการจะออกมาโลกความเป็นจริงเนี่ยก็จำเป็นต้องรวมร่างกับชินจิตัวจริงนะครับเพราะถ้าเกิดไม่รวมร่างเนี่ยร่างกายของเขาเนี่ยผมจะอยู่ได้ชั่วคราว และพอเวลาผ่านไปสักพักเนี่ยร่างกายก็จะสลายหายไปนะครับจึงจำเป็นต้องมีชินจิตัวจริงนะผมเพื่อทำการรวมร่างร่างเขาถึงจะอยู่ถาวรนะครับนี่ก็เป็นเหตุผลในการต่อสู้ของริวงะนะครับคาเมนไรเดอร์โอดินหรือว่าคาสกิชิโร่โดยเป้าหมายของการสร้างไรเดอร์ขึ้นมาของคาสกิชิโร่เนี่ยก็คือการทำให้น้องสาวของเขาเนี่ยผมที่มีชื่อว่าคาสกิยูอิไม่หายไปในตอนอายุ ยี่สิบ นะครับโดยสาเหตุนะครับผมที่คาสกิยูอิจะหายไปตอนอายุ ยี่สิบ เนี่ยคือในตอนเด็กนะครับผมบ้านเขาได้เกิดอุบัติเหตุขึ้นและตอนนั้นนะครับตัวยูอินะครับผมก็ได้รับบาดเจ็บนะผมจนสลบไปเลยซึ่งในตอนที่คาสกิชิโร่กำลังจะมาช่วยน้องเนี่ยเขาก็ได้พบกับยูอิอีกตัวตนหนึ่งนะครับผมซึ่งเป็นยูอิในกระจกจากนั้นยูอิในกระจกเนี่ยผมก็ได้ออกมาเป็นร่างจริงนะฮะแล้วก็ได้บอกกับคาสกิชิโร่นะครับว่าเขาเนี่ยจะหายไปในตอนอายุ ยี่สิบ คาสกิชิโร่นะผมจึงทำทุกวิถีทางนะผมเพื่อให้น้องสาวเขาเนี่ยไม่หายไปเขาจึงต้องเหลือรอดเป็นคนสุดท้ายนะผมเพื่อขอพรให้น้องสาวเขาเนี่ยไม่หายไปแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยคาสกิชิโร่ไม่ได้บอกความจริงให้ยูอิรู้เลยนะครับคาสกิชิโร่เนี่ยผมบอกมาตลอดว่าการต่อสู้ของไรเดอร์เนี่ยไม่เกี่ยวข้องกับยูอิเลยซึ่งจริงๆเนี่ยมันเกี่ยวทั้งนั้นเลยนะครับเพราะว่าที่คาสกิชิโร่ทำทั้งหมดเนี่ยก็เพื่อคาสกิยูอิซึ่งยูอิเนี่ยผมก็สงสัยมาตลอดแล้วก็สงสัยหลายครั้งโดยคาสกิชิโร่เนี่ยผมเคยหลอกยูอิว่าเขาเนี่ยต้องการพลังนะผมที่จะอยู่เหนือปีศาจและก็มนุษย์นะฮะซึ่งนี่ก็เป็นคำโกหกนะครับผมเพราะไม่อยากให้ยูอิเนี่ยเข้ามายุ่งกับการต่อสู้ของไรเดอร์แต่ดูเหมือนว่าในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยผมทุกคนเนี่ยก็ได้รับรู้ความจริงนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวยูอิหรือชินจิหรือว่าเลนะครับผมก็ได้รู้ความจริงทั้งหมดในผมที่คาสกิชิโร่เนี่ยตั้งใจทำเพื่อยูอินะฮะนี่ก็เป็นเหตุผลในการต่อสู้ของคาสกิชิโร่หรือว่าคาเมนไรเดอร์โอดินนะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับจุดเริ่มต้นและก็เป้าหมายในการเป็นไรเดอร์ของแต่ละคนนะครับบอกเลยว่าแต่ละคนเนี่ยผมก็จะมีเหตุผลในการต่อสู้ที่แตกต่างกันไปนะฮะซึ่งผมอยากให้ท่านผู้ชมช่วยกันคอมเมนต์หน่อยนะครับผมว่าชอบเหตุผลของใครมากที่สุดเราเนี่ยจะมานั่งอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนนะครับแล้วก็เหมือนเดิมนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นแรงใจให้ผมทำคลิปดีๆแบบนี้มาเรื่อยๆด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะขอบคุณทุกท่านที่รับชมสวัสดีครับ